สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะครับโนสตาคารถมือสองปทุมธานีราคาดีฟรีดาวน์นะครับ วันนี้เราจะพามาดูเป็นรถเก๋งอีโคคาร์ที่เรียกว่าปีค่อนข้างใหม่เลยนะครับ กับนี่เลยนะฮะ Toyota Yaris นะครับ หนึ่งจุดสอง อี ตัวรองท็อปปี สองพันสิบแปด นั่นเองนะครับสำหรับคันนี้นะครับ สีดำเนี่ยราคาค่าตัวนะครับจะอยู่ที่ สี่แสนเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับใครที่ดูมาจากคลิปนี้นะครับก็รับโปรโมชั่นนะครับฟรีทุกค่าใช้จ่ายไปเลยนะครับ แต่อย่าลืมแคปแล้วก็ส่งให้กับแอดมินของเรานะครับ ที่ ไลน์ แอดด้านล่างได้เลยนะครับ คันนี้ให้อะไรมาบ้างเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยนะครับสำหรับใครที่หารถเก๋งเกียร์ออโต้นะครับอยากได้ประหยัดน้ำมันเนี่ยแนะนำตัวนี้เลยนะครับ เป็นเครื่อง พันสองร้อย สีดำนะครับโฉมหน้าก็คือเป็นของเจนนี้เลยนะครับ ตัวปี สองพันสิบแปด นี้นะครับ สภาพก็คืออย่างที่เห็นเลย เป็นรถสีดำแต่ว่าสภาพคือดีมากนะครับ สีไม่มีรอยอะไรเลย แล้วก็ในส่วนของพวกโคมไฟอะไรต่างๆเนี่ยมาดูใกล้ๆเลยสภาพนะครับ ก็คือยังใสๆนะครับ ไม่มีขุ่นเลยนะฮะตรงนี้แต่ว่าตัวนี้ตัว E ในส่วนของรองท็อปเนี่ยจะยังไม่มีไฟ Daytime Running Light ให้นั่นเองนะครับสำหรับตัวนี้ก็รองท็อปแต่ว่ามันก็ไม่ค่อยได้ใช้งานเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้ก็แล้วแต่เลยนะครับ ว่าใครชอบแบบไหนตัวนี้มันก็จะผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับ ตลอดอายุสัญญาเลยใครอยากได้แบบเก๋งเกียร์ออโต้เล็กๆ แล้วก็แบบว่าขับง่ายๆนะครับ ประหยัดน้ำมันเนี่ยดูคันนี้ได้เลย แล้วคันนี้ปีใหม่ปี สองพันสิบแปด เลยนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเราพาดูห้องเครื่องกันนิดนึงว่าสภาพเป็นยังไงนะครับ โอเคครับ มาดูห้องเครื่องกันนิดนึงนะครับสำหรับคันนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซีนะครับ ตัวนี้สี่สูบ สิบหก วาล์วด้วยนะฮะก็คือได้ทั้งความประหยัดน้ำมันไปนั่นเองนะครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ ก็สามารถเติมเนี่ยตัวนี้รองรับอยู่ เก้าห้า เก้าหนึ่ง อี ยี่สิบ ได้เลยนะครับ ประหยัดทั้งราคาแล้วก็น้ำมันเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ การขับขี่เนี่ยเป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับแบบ ซี วี ที นั่นเองนะครับ เข้าเกียร์เนี่ยนุ่มลื่นไหลแน่นอนนะครับ ไม่มีสะดุดนะครับตัวนี้ แล้วก็ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ เรามีรับประกันให้นะครับ หนึ่ง ปีหรือ หนึ่งหมื่น โลเลยนะครับ เครื่องเกียร์กล่องนะครับ แล้วก็รับประกันว่าไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำนะครับ ถ้าซื้อไปตรวจเจอยินดีซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะ แล้วก็ในส่วนตรงนี้นะครับ ก็คือเรามีการถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์นะครับ มีการตรวจเช็คสภาพรอบคันก่อนออกอยู่แล้วนะครับ ลูกค้าออกไปเนี่ยใช้กันยาวๆเลยนะครับ เนี่ยให้ดูพวกเบ้าโช้คคันหน้าอะไรอย่างนี้นะครับ นี่ หนึ่ง แอล นะครับ ซีลด้านในเดิมๆนะครับ เนี่ยคานหน้าเดิมๆนะครับ หมุดอยู่ครบเลยนี่นะครับ นี่นะครับ คานต่างๆนี่นะครับ หนึ่ง อาร์ นะครับ เม็ดอาร์ค เบ้าโช้ค สติกเกอร์ มอกฝากระโปรงเนี่ยนะครับ แนวซีลด้านในเนี่ยเดิมๆเลยนะครับ นี่โหใครแบบว่าอยากได้รถที่ปีใหม่ๆหน่อยนะครับ แล้วก็ประหยัดน้ำมันเกียร์ออโต้เนี่ยคันนี้แนะนำสุดๆเลยนะครับ บอกเลยว่าตัวนี้ยอดจัดค่อนข้างเยอะด้วยนะครับ นี่อ่า สำหรับใครแบบว่าเป็นพนักงานบริษัทรับสลีปอะไรเงี้ยนะครับถ้าอายุงาน หก เดือนเนี่ยออกคนเดียวได้เลยนะครับนี่เรายกตัวอย่างกันให้ดูนะครับแล้วก็ตรงนี้ในส่วนของล้อนะครับตัวนี้ได้ล้อแม็กไปแล้วนะครับเป็นแม็กใหม่ยางใหม่เลยลูกค้าไม่ต้องบวกตังค์เพิ่มเลยใครแบบว่าอยากได้รถที่ได้เป็นแม็กแล้วเนี่ยเนี่ยมาดูใกล้ๆได้เลยนะครับเป็นแม็กใหม่เลยนะครับขอบ สิบห้า นั่นเองแล้วก็เป็นยางใหม่ด้วยนะครับยังไม่ผ่านการใช้งานเลยนะครับโอ้โหสดๆจริงๆนะครับตัวนี้ก็ใช้งานกันยาวๆนะครับได้คันนี้ไปบอกเลยคุ้มมากๆนะครับแล้วก็สภาพสีนี่ดูได้เลยด้านข้างสีดำไร้ริ้วรอยเลยแล้วก็ตัวนี้ตัว E จะมีไฟเลี้ยวมาอยู่ที่กระจกมองข้างแล้วนั่นเองเดี๋ยวเราพาไปดูในส่วนของด้านในกันต่อนะครับว่าคันนี้ออปชันมีอะไรบ้างนะครับโอเคครับผมมาถึงด้านในนะครับอย่างแรกเลยให้ดูนี่ก่อนละกันกุญแจนะครับก็เป็นกุญแจรีโมทนะครับทั่วไปตัว E นะครับตัวรองท็อปก็จะมาเป็นแบบนี้นะครับก็เดี๋ยวไขแล้วสตาร์ทให้ดูในส่วนของเลขไมล์กันเลยนะครับนี่สำหรับตัวนี้นะฮะ นี่ เครื่องเสียงนิ่งเงียบใช้ได้เลยนะครับขออนุญาตเปิดแอร์สักครู่นะครับโอเคสำหรับคันนี้นะครับเลขไมล์จะอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งพันยี่สิบเจ็ด นะครับไมล์ประมาณ หนึ่งแสน นั่นเองนะครับกับรถปี สองพันสิบแปด บวกลบกันแล้วเนี่ยก็ตกวิ่งต่อปีอยู่ประมาณหมื่นกว่าโลนั่นเองนะครับก็ไม่ได้เยอะไม่ได้น้อยนะครับเรียกว่าประมาณทั่วไปการใช้งานนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยคันนี้เป็นรถมือเดียวด้วยนะครับนี่ราคา สี่แสนเก้าพัน บาทนะครับไมล์ หนึ่งแสน นะครับนี่แล้วก็เป็นรถมือเดียวนะครับเครื่องเบนซินใครแบบว่าอยากได้ประหยัดน้ำมันอีโคคาร์เกียร์ออโต้เนี่ยแนะนำเลยแล้วก็ได้เป็นแบรนด์หลักด้วยนะครับคันนี้บอกเลยยอดจัดเยอะด้วยนะครับแล้วก็ออปชันมีอะไรบ้างเนี่ยมาดูเลยพวงมาลัยนะครับสามก้านแล้วก็จะมี multifunction นะครับสามารถรับสายวางสายได้แล้วนะครับเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนเพลงมีปุ่มตรงนี้เลยเรียบร้อยนะครับไม่ต้องไปกดที่จอนะครับรับสายวางสายได้ก็แปลว่าเชื่อมต่อบลูทูธได้นั่นเองนะครับตัวนี้วิทยุนะครับจะเป็นแบบอย่างนี้นะฮะเป็นหน้าปัดดิจิตอลนะครับนี่ก็สามารถเปิดวิทยุได้แล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธได้แล้วด้วยนั่นเองนะครับแต่ยังจะไม่เป็นจอทัชสกรีนนั่นเองนะครับสำหรับตัว E รองท็อปนะฮะแล้วก็นี่นะครับแอร์นะครับเป็นแบบแอร์ออโต้แล้วนะฮะตัวนี้นี่ปกติแล้วยาริสถ้าเป็นตัวโฉมก้อนเนี่ยตัว E เขาจะยังไม่ให้หน้าปัดอย่างนี้นะครับแต่ว่าตัวนี้จัดมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็เป็นหน้าปัดดิจิตอลแอร์ออโต้ต่างๆเลยแล้วก็เกียร์นะครับเป็นเกียร์แบบออโต้ขั้นบันไดนะครับนี่ บอกเลยว่าปีเนี่ยค่อนข้างใหม่มากๆนะครับคันนี้แบบสภาพคือมาสวยเลยคอนโซลหน้าก็สีดำนะครับตกแต่งแบบสวยงามเลยใครชอบแบบรถดำคอนโซลดำเนี่ยดำไปยันเพดานเลยนะครับเนี่ยใครแบบว่าชอบสีดำนะครับสไตล์เข้มๆเนี่ยจัดคันนี้ได้เลยนะครับแล้วก็มาพร้อมกับเป็นเบาะผ้านั่นเองนะครับตรงนี้ก็นุ่มนิ่มนะครับเดินด้ายสีน้ำเงินนะครับแบบนี้อ่าสำหรับใครที่ชอบคันนี้ย้ำกันนิดนึงนะครับเป็น Toyota Yaris นะครับ หนึ่งจุดสอง อี ตัวรองท็อปนะครับปี สองพันสิบแปด ราคา สี่ แสนเก้าพัน บาทเท่านั้นเองพร้อมกับฟรีทุกค่าใช้จ่ายเลยนะครับใครเครดิตดีๆฟรีดาวน์ได้ด้วยนะครับคันนี้ก็ถ้าใครสนใจสามารถแคปคลิปนี้ส่งให้กับแอดมินของเราได้เลยนะครับที่ ไลน์ แอดด้านล่างนะครับหรือโทรเบอร์โน้ตได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด หก หนึ่ง สอง เก้า คันนี้ได้ล้อแม็กใหม่ยางใหม่ไปด้วยไม่มีบวกเพิ่มเลยนะครับราคานี้คุ้มแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราพาไปดูรอบคันกันอีกสักนิดหนึ่งนะครับว่าตัวนี้สภาพสีอะไรต่างๆเป็นยังไงบ้างนะครับโอเคครับป่ะเดี๋ยวเราดูสภาพรอบคันกันอีกสักนิดหนึ่งเผื่อใครอยากดูสีดูอะไรต่างๆนะครับก็อย่างที่เห็นเลยด้านข้างกันทรงกันสาดอยู่ครบนะครับล้อแม็กเหมือนกันหมดเลยนะครับลายไม่มีริ้วรอยแล้วก็ในส่วนของโฉมด้านหลังนะครับอย่างที่เห็นเลยยาริสก็จะเป็นแบบห้าประตูนั่นเองนะครับด้านหลังก็จะมีในส่วนของประตูด้านหลังนั่นเองนะครับนี่สามารถเปิดข้างหลังแบบนี้ได้เลยนะครับโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยโน้ตก็มองว่ายาริสนะครับเป็นรถเก๋งเครื่องพันสองห้าประตูที่ค่อนข้างจะกว้างที่สุดในตลาดแล้วนะครับเพราะแบรนด์อื่นๆอาจจะช่วงค่อนข้างสั้นแต่ว่ายาริสเนี่ยเป็นห้าประตูที่ถือว่าค่อนข้างยาวมากนะครับการเก็บของเนี่ยต่อให้ไม่พับเบาะเนี่ยเก็บของได้ค่อนข้างเยอะอยู่แล้วนะครับถ้าใครแบบว่าอยากเพิ่มเนี่ยก็สามารถพับไปอย่างนี้ได้เลยนะครับตัวนี้จะพับได้แบบ หกสิบ สี่สิบ นั่นเองนะครับสามารถพับได้เก็บของอะไรต่างๆเป็นรถที่ค่อนข้างอเนกประสงค์แล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยนั่นเองนะครับสำหรับสภาพสีก็อย่างที่พาดูเลยด้านหลังจะประมาณนี้ตัวนี้จะมีในส่วนของสเกิร์ตด้วยนะครับนี่ด้านหลังนะครับ สวยมากนะครับตรงนี้ใครแบบว่าชอบรถสีดำลงล้อแม็กแล้วเกียร์ออโต้นะครับอยากผ่อนสบายๆอยู่ เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับแล้วได้รถปีใหม่ๆรถมือเดียวนะครับปี สองพันสิบแปด เนี่ยจัดคันนี้ได้เลยโน้ตบอกเลยว่าคุ้มมากนะครับกับราคานี้นะครับย้ำกันอีกทีเป็น Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง อี ตัวรองท็อปนะครับปี สองพันสิบแปด นะครับคันนี้นะครับราคาอยู่ที่ สี่แสนเก้าพัน บาทผ่อนอยู่ เจ็ดพัน กว่าบาทตลอดอายุสัญญาเลยนะครับหากใครสนใจนะครับก็สามารถแคปคลิปนี้นะครับส่งให้กับแอดมินของเราได้ที่ ไลน์ แอดที่ขึ้นด้านล่างหรือโทรเบอร์โน้ตได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด หก หนึ่ง สอง เก้า นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปประมาณนี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ